สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน
สวีดัส
อศิระจุฑาเทพมา จะชอบนะคะ ก็ไม่รู้ว่าสภาพ เสียง
ครับ
เอ่อ ทุกอย่างแล้ว
เอออันนี้ โอ้ยหัวโอ้ยหัวเจ็บเปล่า โอ้ยหัวเจ็บเปล่า
โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มานั่งสลับกัน
ผม
สีผมสว่างมาก มาเดี๋ยว ช่วย
Just one two minute
มาเดี๋ยว ช่วย
Just one two minute
ได้
เมื่อกี้ไม่มาด้วยกันนะ
อยากได้ยินเสียงไงอีกรอบหนึ่ง ลองเพราะมากเลย
ท่ามกลางหมู่ดาว ร้องยังไงอ่ะร้องยังไง
จ๋า
ร้องยังไง
จ๋าจ๋า
อ่ะร้องยังไง
ขอ ท่ามกลางหมู่ดาว
จะต้องไปสู้รบต่อ
ไป ไปสู้ๆ
เมื่อกี้นึกได้แล้ว
เอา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 เปิดเปิดไป ได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
ขออีกรอบ
แล้วเพลงแบบ